ชุดแบบมีหม้อแปลงและไม่มีหม้อแปลงครับ ทั้ง2ตัวนี้ใช้งานเหมือนกันครับ แล้วก็ใส่ถ่าน AA 6 ก้อน ถ้าใครใช้งานเยอะมีหม้อแปลงก็ดี หรือไม่มีหม้อแปลงก็ใช้งานได้เช่นกันครับ ตัวนี้จะเป็นแม็กกระดาษไฟฟ้านะครับ กล่องนี้ได้มาจากญี่ปุ่นครับ แต่มันก็ผลิตจากประเทศไทยนะ แต่มันหาซื้อในประเทศไทยไม่ได้ มันต้องไปซื้อที่ญี่ปุ่นครับ หม้อแปลงนี้ก็จะใช้กับไฟฟ้าบ้านเราได้แล้วครับ ตัวนี้ก็เป็นคู่มือครับ จุดประสงค์หลักของการใช้แม็กไฟฟ้าทางด้านอุตสาหกรรมเนี่ยก็คือเย็บกระดาษค่อนข้างเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานออฟฟิศที่มีเอกสารเยอะๆหรือว่าตอบโจทย์เลยคือง่ายมากกระดาษไปปุ๊บแล้วก็แม็กเสียบกระดาษไปปุ๊บแล้วก็แม็ก เปลี่ยนลูกแม็กนะครับก็คือให้ดันมาด้านหน้าแล้วก็เปิดฝาขึ้นครับด้านบนเนี่ยมันจะเก็บลูกแม็กไว้ครับแม็กมันจะใช้เบอร์ 11 นะครับหาตามแอปส้มแอปฟ้าเนี่ยมีเยอะครับ แล้วเราก็กดปุ่มสีเหลืองเนี่ยนะครับแท่งให้เราใส่ลูกแม็กลงไปครับพอเราใส่ปุ๊บเราก็ดันแล้วก็ปิดฝาแล้วก็เริ่มใช้งานครับตัวนี้ก็จะใช้กับไฟฟ้าให้ดูก่อนนะยังไม่ได้ใส่ถ่าน เราจะเริ่มจากกระดาษ 35 แผ่นก่อนครับ 80 กรัมนะครับจะเย็บด้านมุมครับจะสังเกตว่าก็แค่ยัดมันปุ๊บมันก็แม็กของมันเองครับมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะไม่ต้องกลัวว่ามันจะอันตรายครับเด็กๆนี่ก็ใช้งานได้เหมือนกันครับ อันนี้จะเป็นการเย็บใบเสร็จนะครับโดยการเข้ามุมก็มันค่อนข้าง smooth มากนะดูด้านหลังครับ เย็บได้ดีอันนี้จะเป็นวัสดุถุงครับผมเอามาลองเย็บเล่นๆดูครับใช้ถุง2ถุง ก็เย็บได้นะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากครับว่ามันค่อนข้างที่แบบ smooth มากครับดูด้านหลังมันครับเนี่ยครับผมว่ามันออกแบบมาดีนะเย็บค่อนข้างที่รวดเร็วมากนะ อันนี้จะเป็นกระดาษแข็งครับ อันนี้ก็เย็บใบเสร็จของค่าไฟฟ้าครับประมาณ1ปี12แผ่น ก็เย็บได้ดีครับคืองานนี้มันเป็นจิปาถะครับก็เย็บอะไรก็ได้แล้วแต่เราจะเอาไปใช้งานดูครับ แล้วราคาตัวเครื่องก็ค่อนข้างถูกนะถ้าเราไม่เน้นหม้อแปลงก็ใช้ถ่านก็ได้ครับใช้ได้เหมือนกัน แล้วส่วนถ้าเราจะปรับให้มันเข้าหาตัวขอบกระดาษหน่อยก็ปรับตามคลิปเนี่ยครับจะสังเกตว่ามันจะเย็บใกล้กับเย็บไกลเนี่ยครับตรงนี้ก็ลองไปปรับดูว่าบางคนก็อาจจะใช้งานไม่เหมือนกันส่วนเราจะตั้งวางแบบแนวตั้งก็ได้นะบางคนจะถนัดแนวตั้งเพื่อความรวดเร็วในการเย็บก็ทำได้เหมือนกันครับ ต่อมาก็จะมาดูเรื่องการใส่ถ่านนะครับ ก็ถอดตัวหม้อแปลงออก ใช้ถ่าน AA เนี่ยทั้งหมด 6 ก้อนนะครับ ต้องบอกก่อนว่าการใช้ถ่านเนี่ยต้องชาร์จให้มันถ่านมันเต็มหน่อยนะครับ มันก็จะเย็บช้ากว่าไฟฟ้าหน่อยนะครับ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไรครับ ผมว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ดีมากนะสำหรับ บ้านที่ใช้งานการเย็บ เอกสารค่อนข้างเยอะแบบผมเนี่ยครับ โอเค ขอบคุณครับ